สวัสดีท่านจอมยุทธทั้งหลาย <laughs> วันนี้ท่านอยู่กับด็อกเตอร์แชงส์เกมเมอร์ในเกม Ragnarok Eternal Love เอาล่ะ วันนี้ข้าจะมาออฟแมวให้ท่านได้ดูกันว่า ออฟแมว สี่ร้อยหกสิบสาม เหรียญ ที่ข้ามีเนี่ย จะทำให้ข้ากลายเป็นเศรษฐีได้หรือเปล่า มันจะติดออฟสี่ไหม เดี๋ยวท่านไปดูกันเลย สิ่งที่ข้าจะออฟเนี่ยก็จะมีแหวน ระดับพระจันทร์ สองชิ้นแค่นั้น <laughs> ไปดูกันเลย อ่า ก่อนอื่นต้องบอกว่าเหรียญแมวเนี่ยเราได้มาจาก Friendship Proof อ่า เวลาเราไปทำ quest ป้ายกับเพื่อนในปาร์ตี้ เราก็จะได้ Friendship Proof มานะ แล้วก็เราก็มาแลกโมลาคอยตรงนี้นะ เราแลก อ่า เราสะสมมาหลายวัน หลายเดือนเลยล่ะนะ กว่าจะได้ตัวเหรียญแมวตัวนี้มา เดี๋ยววันนี้ข้าจะออฟให้ดูว่าออฟสี่เนี่ยมันติดยากขนาดไหน วันนี้เราจะใช้เป็นออฟขั้นกลางนะ กดไปยาวๆ ขี้เกียจพูดเยอะไปกันเลย สี่ร้อยหกสิบสาม เหรียญ คิดเป็นมูลค่า คูณ ห้าหมื่น ไปก็ ยี่สิบ กว่าล้าน กับเงินในตัวอีก สี่เอ็ม ข้าจะบอกท่านว่า ออฟสี่ มันไม่ยาก <laughs> แต่ออฟให้แม่งตรงสายนี่ มันจะยากหน่อยนะ จากประสบการณ์ที่ออฟแมวมา ข้ารู้สึกว่าหอกมันก็จะได้โจมตีไกล ธนูก็จะได้โจมตีใกล้ อะไรทำนองนั้นนะ มันก็ มันก็จะออก option ที่เราไม่ต้องการนะ เดี๋ยวไปดูว่า สี่ร้อย กว่าเหรียญ มันจะออกไหม ออกหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะใช้สูตรแบบกดแล้วก็เซฟไปเรื่อยๆ จนกว่าจะออกออฟสี่ โอ้พระเจ้า ให้ตายเถอะ ผ่านไปแล้วเจ็ดสิบเหรียญ ออฟสี่ก็ยังไม่มา โอ้โห หนักเลยคราวนี้ อ่ะต่อต่อ เอ๊ะ เฮ้ โอ้ย ทำไมใจมันไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้นะ ผ่านไปแล้วร้อยเหรียญ ออฟสี่ก็ยังไม่มา <laughs> คือถ้ามันจะมาทั้งทีเนี่ย มีเหรียญเยอะอย่างนี้เนี่ย มันก็ต้อง ออกแบบโจมตีไกล โจมตีใกล้ เจ็ดจุดห้า โจมตีใกล้ สิบ อะไรประมาณนี้นะ จัดไป เอ๊ะ กดกันไปยาวๆ วัยรุ่น <laughs> เอ็ดแอ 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 โอ้ย โอ้ย ผ่านไปแล้ว กี่เหรียญก็ไม่รู้ ตอนนี้ เหลือสามร้อยเหรียญแล้ววัยรุ่น โอ้ย ท่านจอมยุทธทั้งหลาย ใครที่เป็นสายออฟแมว <laughs> ท่านดูนี่ไว้ ท่านดูนี่ไว้ เรามาดูกันว่า สี่ร้อยหกสิบสาม เหรียญ <laughs> มันจะออก ออฟสี่สักอันหรือเปล่า <laughs> ไอ้แมวเปรต โอ้ย โอ้ย เริ่มหนัก มาหน่อยเถอะ อ้าวยัง ยังไม่มาอีก มึงยังไม่มาอีก โอ้ย ทำไมมันหนักอย่างนี้ โอ้ย เหลือร้อยหกสิบเหรียญแล้ววัยรุ่น โอ้โห โอ้ย อ่ะ เรามาตั้งสติกันนิดนึง เหลือร้อยหกสิบเหรียญสุดท้าย ในประดับมันไม่ติดออฟสี่ เดี๋ยวเราจะออฟอาวุธกันบ้างนะ อาวุธที่เราจะเลือกมาออฟเนี่ยก็ อะไรดี เป็นอาวุธที่ขายง่ายๆดีกว่า นะ จะเป็นหอกฮาวเบิร์ด หอกฮาวเบิร์ดอยู่ตรงไหนเอ่ยโอ้ย มีแต่อันติดประมูลทั้งนั้นเลย ยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ หอกฮาวเบิร์ดราคาขึ้นเหรอเนี่ย สงสัยจะราคาแพงไป เดี๋ยวเราไปดู อ่ะ เป็นธนูครอสโบว์นี่จะเป็นชิ้นสุดท้ายที่เราออฟกัน อ่ะ เอาเป็น ตัวนี้ อืม เดี๋ยวเราจะไปดูตัวประดับนิดนึงนะว่า เอ๊ะ ทำไมมันถึงไม่ติดออฟสี่เลย อืม ในคำอธิบาย มันก็จะเขียนว่า มีโอกาสได้ออฟสี่นะ แต่ว่า จากที่เราออฟมา สามร้อยเหรียญ มันไม่ได้ออฟสี่เลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอาวุธกัน มาดูอาวุธกันบ้างครับ นี่คือ ชิ้นสุดท้าย จริงๆ ไปกันเลย เอ๊ะ โอ้โห มึงติดออฟเฮียอะไรเนี่ย โอ้โห ignore def สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยตอนนี้ราคาอัพขึ้นหรือเปล่า ราคาขึ้นไหม อืม อ่ะ บันทึกไว้ก่อนแล้วกัน โอ้โห มาละ ออฟสี่ นะ เดี๋ยวเรา โอ้ย ปวดหัว ดูราคาหน่อยสิ ราคาเพิ่มขึ้นหรือเปล่า โอ้ย กลายเป็น หนึ่งจุดสี่ เอ็ม เออ ช่างมันเถอะครับ ไป เดี๋ยวเราออฟต่อเลยแล้วกัน อันนี้แหละ อ่ะ ให้มันรู้ไปว่า สี่ร้อยหกสิบหก เหรียญ มันจะออฟ ไม่ได้อันดีๆเลย สี่ร้อยหกสิบ เท่าไหร่นะ สาม สี่สิบสาม สี่ร้อยหกสิบสาม เออ โอ้ย โอ้ยเหี้ยโอ้ยอีกหน่อเต็มอีกแล้วเหี้ย ฉันมาทำอะไรที่นี่โอ้ยห่วยเลย สี่ร้อยหกสิบสามเหรียญ โอ้ย นะครับผมนะก็ เหลืออีกสามครั้งสุดท้ายเอาดูสิ ไอ้เหี้ยมึงหนักจริงว่ะ เอาค้างค้างค้าง มาแล้วครับนะ สามครั้งสุดท้าย ได้ปะ แป๊บนึงนะน่าจะ น่าจะหลุด โอเคสองครั้งสุดท้าย ฮึ <laughs> โอเคนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับไอ้ สี่ร้อย หกสิบสามเหรียญ ถ้าเกิดตีเป็นมูลค่า เหรียญแมวอย่างเดียว คูณ ห้าหมื่น เข้าไป วันนี้ก็เท่ากับ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง เอ็ม นะครับผมนะ สำหรับใครที่ คิดว่าจะ ทำออฟแมว แบบนี้ ลงประมูลขาย นะครับก็ ทำเลย <laughs> เอาเลยครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแมงอย่างหนักหนักจริง <laughs>